สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องจ่าบ้านนอกขอย้อนวันวานรดน้ำดำหัวปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้ก็ ย้อนวันวานนิดนึงสงกรานต์ วันที่14นะครับวันครอบครัว ก็อยู่ที่ บ้านโคกกลาง อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะครับ คือ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับ ก็มารวมตัววันรวมญาติณบ้านโคกกลาง อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ครั้งนี้ก็เป็นการจัดครั้งที่2นะครับ ปีนี้ก็ได้จัดเป็นครั้งที่2ก็นี่คือ ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ลุง รวมญาติตระกูลประภัยพักนะครับ มีใครมั่งก็ โอ้ เยอะแยะ นี่ยังมาไม่หมดนะครับ ลูกหลาน พ่อใหญ่จันแม่ใหญ่ขำ ก็ระหว่างรอ ญาติมาให้ครบแล้วก็นั่งพูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบ ไปก่อน มีอาหารก็ ตักมานั่งกินร่วมกันนะครับ มีเครื่องดื่มก็มานั่งดื่มระหว่างรอ ดูแล้วก็อบอุ่นครับ ทักทายพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ ว่าเป็นยังไงไปทำงานที่ไหนนะครับ บางคนก็ไม่ได้เจอหน้ากันมาหลายปี พี่สาวก็พี่เยา ก็กินข้าวกินปลาร่วมกันนะครับพูดคุย กันไปก่อนนะครับ มีป้ามีลุงนั่งคุยกัน กินข้าวร่วมกัน ระหว่างรอพิธีการนะครับ อะไรเนี่ย มีอะไรก็มายกมากินร่วมกันนะครับ ดูแล้วก็อบอุ่น เต้นให้ตื้นตันนะครับ ดีใจแล้วก็ตื้นตัน ที่ได้มาเจอกันนะครับ ก็คือจัดเก้าอี้นะครับสำหรับ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ที่มี อาวุโสเรียงตามระดับอาวุโส ให้นั่งตามเก้าอี้นะครับครอบครัว กลางบ้านของ หมู่บ้าน โคกกลาง ให้พร้อมแล้วก็ มานั่งรอก่อน จะได้ เริ่มทำพิธีนะครับ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ร่วมกันครับ ระหว่างรอก็นะครับนั่งกิน อาหารร่วมกัน มีเครื่องดื่มก็มานั่ง ดื่มด้วยกันแล้วก็พูดคุยกัน มาแล้วครับเริ่มมาก็มานั่งร่วมกันใครที่มาทีหลังก็ หาเก้าอี้มานั่งร่วมกันใคร กินข้าว เรียบร้อยแล้วกินน้ำเรียบร้อยก็มานั่งที่เก้าอี้ จะได้รู้ว่า ใครมาแล้วหรือขาดใครนะครับ เราจะมานั่งที่เก้าอี้ตามลำดับอาวุโส นั่ง ตระกูลประไพพักนะครับ ลูก พ่อใหญ่จันแม่ใหญ่ขำ มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว สนุกสนานร่วมกันครับ นานตีมีครั้งครับ พี่น้องแนวคนงามครับเรียงนั่งเรียงตามลำดับอาวุโส พิธีกรมาแล้วครับ ก็จะได้เริ่มพิธีการ ลำดับ ก็วิธีการก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็รดน้ำ พุทธรูปสรงน้ำพุทธรูปแล้วก็รดน้ำดำหัว ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา พี่น้องๆ ก็สนุกสนานร่วมกัน ระหว่างรอไม้ครบก็นั่ง พูดคุย ถามสารทุกข์ นานๆปีก็ มีหนึ่งครั้ง ที่ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตา มาครับ ครับรอสักนิดครับ ก็หลังจากรดน้ำดำหัว ผู้ใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สนุกสนานร่วมกันนะครับมีดนตรี ให้สนุกสนานร่วมกัน ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
ทดสอบ 1 2 3 เดี๋ยวมาก
มี ระหว่างนั่งรอก็ คอแห้ง ดื่มน้ำนิดนึง
หนึ่งเม็ดอะไรควรจะยาหอมหมด
แก้คอแห้ง
เอาละครับตอนนี้ดังแล้วเนาะครับก็
ขาวครับ
ขอกราบสวัสดีนะครับขอญาติพี่น้องนะครับ
ดื่มน้ำนิดนึง คอแห้งครับนั่งรอนาน
วันนี้ชาวบ้านโคกกลางเนาะตัวเมืองใหญ่พัว มาแล้วประมาณ100นะครับลูกหลานเรานะครับตอนนี้แต่ว่าจะเป็น
อร่อย ทำไม
ลูกหลานเหลนเคยสะพ้าย
นะพิธีการก็เริ่มแล้วนะครับ
นะครับญาติพี่น้อง นะครับที่เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้เราก็ พร้อมใจกันนะครับอยู่ที่ลานกลางหมู่บ้านโคกกลางเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะนำพี่น้องนะครับขอขมา
เฮียโพ่ครับ เรือหัวเรือใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้ครับ
นะครับเพราะว่า 1 ปี1ครั้ง นะครับที่พี่น้องเราไปอยู่นะครับทางใกล้ทางไกล
อันนี้เป็นครั้งที่สอง
วันนี้
ก็
ข้าพเจ้า
พิธีกรก็ เริ่มแล้วครับ
ทุกคน
ต่อไปเป็นหน้าที่ของพิธีกรนะครับ
จะขอขมา อิทังโน ยาตินาง โหตุ ยาตโย นะครับนี่ก็ผ่านไปนะครับต่อไปนี้ก็ โยโทโส โมหะจิตเตนะ ทวารตยัง สัพพเมโทสัง สัพพปาปัง วินาสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ข้าพเจ้า ได้สบประมาท พลาดพลัง ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ทางที่เจตนา และไม่เจตนา ข้าพเจ้า ขอขมา แด่คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย เจ้าที่เจ้าทางณถิงสถิต อยู่ณสถานที่นี้ พิเศษสุด พ่อใหญ่จาน แม่ใหญ่ขำ ปะภายพัก พร้อมปู่ย่าตายาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่มองเห็น และไม่ได้เห็น วันนี้ ลูกหลาน แห่งวงตระกูล หลายตระกูล มารวมกัน เป็นสักขีพยาน ในสถานที่แห่งนี้ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ และก็จะขอขมา ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย วันนี้ เป็นวันดี ลูกหลานทุกคน ตั้งใจมา ตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติ ด้วยคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปัก รักษา คุ้มครอง ชีวิต ของปู่ย่าตายาย ของลูกหลาน ทุกคน ที่ได้มา อยู่ในสถานที่นี้ และไม่ได้มา ก็ตาม ขอบุญกุศล ในการที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งใจทำในวันนี้จงแผ่ไพศาล ให้กับพี่น้อง ลูกหลาน มีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง ทำหน้าที่ ประกอบอาชีพ ทำมาค้าขาย ธุรกิจส่วนตัว บุญกุศล ที่พี่น้องสร้างสม ขอเป็นบุญบารมี ปกป้องคุ้มครอง ขอดวงวิญญาณทิพย์ แห่งหลวงพ่อคูณ คุณย่าโม จงปกปักรักษา ให้ลูกหลาน เดินทาง แคล้วคลาด ปลอดภัย ทั้งใกล้และไกล อย่างมีความสุข ด้วยกันทุกท่านทุกคน ด้วยเถิดตอนนี้จะรดน้ำแล้วนะครับโอเค
ส่งเริ่มแรกก็ส่งน้ำพระนะครับ
ประเพณีไทยลูกจัดไปเลยครับ
รูป แล้วก็รดน้ำดำหัวปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาพี่น้อง ที่มานั่งที่เก้าอี้นะครับ
อายุยืนยาวนานเนาะให้ลูกหลานเราให้พรด้วย
ใครอาวุโสน้อยก็รด
เดี๋ยวปู่ย่าตายายเราก็จะให้พรลูกหลานเราเหมือนกันไปทำมาค้าขายมีกำไรค้าเกินเด้อลูกเด้อ
น้ำดำหัว ผู้อาวุโสก่อน ตามลำดับ
ทำอะไรก็ได้เงินได้ทองทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวปู่ย่าตายายก็จะให้พรเราเนาะ
บรรยากาศแบบนี้มีให้เห็น ไม่ค่อย มากนะครับ นานๆที่จะได้เห็น
เอาเชิญเลยนะครับเชิญเลยตอนนี้อยู่ซุ้มโค้งกลางได้
ขนบธรรมเนียมประเพณีแบบ ดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อน เล่นแอบซ่อน
ไปรดน้ำดำหัว ผู้อาวุโส ก็ แล้วก็มานั่งที่เก้าอี้นะครับเพื่อให้ พี่ป้าน้า มารดน้ำดำหัว กันต่อ เยอะครับมาเยอะทีนี้ นี่ยังมาไม่หมดครับ เพราะต่างคนก็ต่างไปทำงาน ต่างพื้นที่ต่างจังหวัด มีภาระหน้าที่ที่ต่างกัน ยากครับที่จะหาเวลา มารวมตัวกันแบบนี้ ก็รู้สึก ดีใจและตื้นตันนะครับเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เห็น ความรักความสามัคคีของ พี่น้องแนวคนงาม บ้านโคกกลาง ลูกหลานของพ่อใหญ่จันแม่ใหญ่คำ ก็ไปเรื่อยๆครับพอรดน้ำเสร็จก็ ไปยืนรอพูดคุยสนุกสนานร่วมกัน บรรยากาศก็อากาศก็เป็นใจครับมันไม่ร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็มานั่งที่เก้าอี้นะครับ ตามลำดับอาวุโส เพื่อให้ลูกหลานได้รดน้ำดำหัว กันต่อนะครับ จากนั้นก็ สนุกสนานร่วมกัน วงดนตรี เล็ก แต่ไม่ธรรมดา ขอชมนะครับ เดี๋ยวเอานะครับรดน้ำ โปรย เสร็จแล้วก็มานั่งนะครับ กูลประไพพักนะครับมี พี่น้องรวมกันทั้งหมดก็ประมาณ 14 หรือ13 หรือ 4 คนเนี่ย ที่ผิด ถือว่าเยอะนะครับ ก็ คนสมัยก่อนจะมีลูก หลานลูกเยอะ ไม่12ก็14แล้วแต่ สนุกสนานไปด้วยครับ ส่งน้ำพระ นั้นก็ส่งน้ำ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาครับตามลำดับ ส่งน้ำพระครับผม ลูกหลาน มากันเยอะครับใครเป็นใครลูกใครหลานใคร จำไม่ได้ ว่าไงไอ้นาย ลูกใคร แป๊บแป๊บ เล่นกล้อง ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็รดน้ำไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วก็มายืนพูดคุยนั่ง กินอาหารร่วมกันดื่ม ร่วมกัน ระหว่างรอ ดูแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่ อบอุ่นนะครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจนะครับเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ น้อยครั้งครับที่จะมีภาพบรรยากาศแบบนี้มี การกระทำ พิธีแบบนี้ สืบทอด ขนบธรรมเนียมประเพณี ที่เราเคยทำกันมาครับ อยากจะบอกลูกหลานนะครับ ที่ยัง อยู่ให้อนุรักษ์นะครับขนบธรรมเนียมประเพณีแบบนี้ ให้สืบทอด ต่อไป ยูฮู ไอเนี่ย ก็น้องสาวก็เอาผ้าถุงผ้าสลงนะครับมาแจก ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับ คนละผืน ใครมีสิ่งของก็มามอบ
ผ่านไปแล้วรอบที่สอง นะ
ปู่ย่าตายายของเรา ไม่ว่าจะเป็น สตางค์นะครับ ขนหนู เสื้อผ้า มีก็เอามอบให้ ก็เป็นเรือโพ่หัวเรือใหญ่การจัดงาน ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือ ปลายแถวแล้วครับ ลูกหลานก็ ทยอยกันรดน้ำดำหัว ย่าตายายลุงป้าน้า ก็เก็บภาพบรรยากาศ วันครอบครัววันที่14รวมญาติก็ มาให้ชมกัน ภาพบรรยากาศที่ อบอุ่นครับดูแล้วอบอุ่นแล้วก็ตื้นตัน ใจ เป็นปีนี้ก็เป็นครั้งที่สอง ปีต่อไปก็จะ ปรับปรุงพัฒนา ให้ดียิ่งขึ้นนะครับในการจัด ข่าวนะครับ สนุกสนานร่วมกัน ไม่มีอะไรมากมายครับใกล้จะเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยรำวงนะครับดนตรี ย้อนยุคนะครับสนุกสนานร่วมกันนะครับ พี่น้องแนวคนงาม ก็ดื่มกินร่วมกันแล้วก็สนุกสนานร่วมกันครับ นานปีมีครั้ง หาโอกาสแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ น้อยคนก็มีภารกิจที่ต่างกันนะครับ ใครเนาะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม กดแชร์คอมเมนต์กับช่องจ่าบ้านนอกสตอรี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ